เลอละ
เยี่ยมมาก
ให้บิดารู้ว่า ตัวไปเตะตะ ความเสียหาได้ ธรรมที่บิดาใช่ไหม ตาโท ตาโทว่า เออ ดีละ ทีนี้พ่อจะไม่ว่าแต่ต่อไป เจ้าอย่าได้มุสาเขา ถ้ามุสาเขาพระก็รู้ ใครใครก็รู้ ไม่มื้อนี้ก็มื้อหน้า ไม่ได้นะ
จบเหรอ
พรุ่งนี้ผ่านแน่นอนเลย